สวัสดีครับ ผมนาย Auttapan Mangsa รหัสนักศึกษา 6205095 หลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกล แขนงวิศวกรรมเครื่องกล ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 รหัสวิชา 11126013 Computer Aided Design ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาใช้ในส่วนของคำสั่ง Surface Tutorial Basic ครับผม จะเป็นยังไงไปดูเลยครับ ครับก็ในส่วนของ SolidWorks ครับ ไปในส่วนของ New เลือกเป็น Part ครับ กดโอเค Right Plane ครับ Sketch ส่วนของ Three Point Arc ครับ ประมาณนี้ครับ Smart Dimension ครับผม 100 ครับ จุดนี้ไปยังจุดนี้ 115 ครับ ก็จุดนี้ครับ จุดนี้ครับ ห่างกัน 10 ครับ โอเค จากนั้นไปในส่วนของ Tape Manager Surface ครับ เลือกในส่วนของ ออกจากหน้าสเก็ตครับ เลือกในส่วนของ Extrude Surface ครับ Extrude ในตัวนี้ Extrude เป็น 30 มิลครับ แล้วก็ใช้เป็น Mid Plane ครับ เป็น 60 ครับ ข้างละ 30 โอเค แบบนี้ครับ จากนั้นไปส่วนของ Top Plane Sketch Circle ครับ Smart Dimension ครับ วงนี้กับวงนี้นะครับ ไปที่คำสั่งไลน์ครับ จุดนี้ครับ นี่ครับ ใช้คำสั่ง Smart Dimension ครับ วงนี้ 35 ครับ ก็ วงนี้ 20 ครับ เส้นนี้ 40 ครับ ในเส้นนี้กับเส้นนี้ equal ครับ แล้วก็ จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ครับ vertical ครับ ก็ Smart Dimension ครับ จากจุดนี้กับจุด Origin ครับ กัน 35 ครับ เราก็จะได้อย่างนี้ครับผม โอเค จากนั้นใช้คำสั่ง trim ครับ ตัดในส่วน นี้ครับ ส่วนนี้ครับ แล้วก็เป็น fillet ครับ 12 มิล มุมนี้ มุมนี้ครับ โอเค จากนั้นไป Surface ครับ Extrude Surface นี่ครับ 35 ครับ ปรับเป็น40ครับ กด โอเค จะได้อย่างนี้ครับ จากนั้นไปส่วนของ Trim Surface ครับ ด้านบน Trim Tool ก็คือส่วนที่เรา ต้องการตัด เลือกบล็อกนี้ ตัวนี้ครับ เลือกเป็น Remove ครับผม คือที่ตัดออก แล้วก็ตัดส่วนนี้ออกครับ กด โอเค หน้าต่างนี้ครับ จากนั้นเป็นในส่วนของ Trim Surface ตรงนี้ครับเคลียร์ออกก่อน ต้องการตัด ต้องการเอาตัวนี้เป็นบล็อกครับ แล้วก็ หักออกไปครับ ต้องการเอาตัวนี้เป็นบล็อก แล้วก็ตัด นี่ครับ โอเค อย่างนี้ครับผม จากนั้น เป็นการ Planar Surface ครับ ก็เลือก ขอบด้านบนนี้ครับ จะได้อย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง Fillet ครับ ส่วนของ feature ครับ Fillet ครับ Fillet 4 มิลครับผม บอกว่า Fillet นี้ไม่ได้ มันไม่มีเส้นครับผม เลือกไม่ได้ เราต้อง ลบหน้านี้ออกไปครับ ลอง กลับไปที่ Surface ครับ Planar เลือก ส่วนนี้ ดูครับ ก็ไปที่ Edge Surface ครับ โอเคครับ เป็น 4 มิลครับผม ครับ จากนั้นไปที่ Top Plane ครับ Sketch ก็เลือกสีด้านนี้ครับ Control ค้างไว้ครับ เลือก Fillet ครับ 20 ครับผม สักครู่ครับ Sketch โอเค Control ค้างไว้ครับ เลือกสีเส้นนี้ แล้วก็ Convert ครับ จากนั้น Fillet ครับ 20 มิล เราก็จะได้ส่วนนี้ครับ จากนั้น เข้าไปในส่วนของ Surface ครับ Manager ออกจาก Sketch ครับ เป็น Project Curve ครับ เลือกเป็น Sketch on Surface เป็นตัวนี้เลือกเป็น Sketch 3 ตัวนี้ Face เลือกเป็นตัว Face นี้ครับ ตัวนี้ครับ เลือกเป็นตัวนี้ครับ หน้า Face นี้นะครับ กดโอเค จากนั้นไปในส่วนของ Trim Curve ครับ Trim Surface Trim Tool เลือกเป็นตัว นี่ครับ เลือกเป็นตัว Curve ครับ ในส่วนนี้ เลือก สี่มุมนี้ครับ นี่เลย โอเคครับ เราก็จะได้ หมายนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำการ Ticket ครับ เลือกเป็นแบบ เลือก Ticket เป็นแบบ อันที่3นะครับ เป็นแบบ Ticket Size 2 ความหนา 1 มิลครับ วันนี้ ตัวนี้ เราเลือกเป็น Surface Trim 3 ผม นี่ครับ เลือกเป็นอันที่1ครับด้านบน กดโอเค นี่ครับ เราก็จะได้ ออกมาแบบนี้ครับ ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ